สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะหลังคลายล็อกดาวน์เมืองนะคะ สสส ได้พบปัญหารถโดยสารสาธารณะค่ะ รถไม่เพียงพอไม่เว้นระยะห่างโควิด สิบเก้า อาจกลับมาระบาดซ้ำได้นะคะ ทางเครือข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยทุกคนเข้าถึงได้ เสนอศบคให้ใช้ห้ามาตรการควบคุมค่ะ นางพรรณีผู้ประเสริฐผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะประชากรกลุ่มเฉพาะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสได้กล่าวว่าในช่วงการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การเดินทางของประชาชนเพิ่มขึ้นสสสจึงสนับสนุนให้เครือข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยทุกคนเข้าถึงได้ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจปัญหาระบบขนส่งมวลชน ปัญหาที่พบมากที่สุดก็คือรถให้บริการไม่เพียงพอ และผู้ใช้บริการต้องรอนานกว่าในช่วงปกติ รองลงมาคือไม่สามารถเว้นระยะห่างจากผู้โดยสารคนอื่นได้ เมื่ออยู่ในยานพาหนะ นอกจากนี้ยังกังวลเรื่องของการทำความสะอาดยานพาหนะที่ใช้บริการ และเจลแอลกอฮอล์ให้บริการไม่ทั่วถึงซึ่งหากระบบขนส่งสาธารณะไม่ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด อาจทำให้โควิด สิบเก้า กลับมาระบาดใหม่ได้ค่ะ ทางด้านนายชีวินอริยสุนทรผู้ประสานงานเครือข่ายระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยทุกคนเข้าถึงได้ ได้กล่าวว่า ได้จัดทำข้อเสนอการบริหารจัดการระบบขนส่งสาธารณะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้าศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงคมนาคม กรุงเทพมหานคร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องใน ห้า ประเด็นดังนี้ หนึ่ง ความปลอดภัยขอความร่วมมือผู้ให้บริการระบบขนส่งสาธารณะทุกประเภท ให้ปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองควบคุมป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดค่ะสอง ความเพียงพอ ขอให้มีการจัดระบบขนส่งสาธารณะให้เพียงพอ และมีความถี่ที่สอดคล้องกับความต้องการใช้บริการโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนในตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ สาม ความทั่วถึงและครอบคลุม ขอให้มีการจัดให้มีรถโดยสารประจำทางและปรับเปลี่ยนแผนการเดินรถให้ครอบคลุมและทั่วถึงในแต่ละพื้นที่มากขึ้น สี่ การให้บริการเฉพาะกลุ่ม ขอให้ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะมีมาตรการเฉพาะกลุ่มผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นต้องสัมผัสใกล้ชิดกัน และเพิ่มความเสี่ยงที่จะติดหรือแพร่เชื้อ เช่น คนพิการทางการเห็น คนพิการที่ใช้รถเข็น ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ เด็กเป็นต้นนะคะ เพื่อให้สามารถปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยได้อย่างเท่าเทียมกัน และ ห้า ราคาค่าโดยสารที่เป็นธรรม ขอให้มีมาตรการลดราคาค่าโดยสารระบบขนส่งสาธารณะลง ส่งเสริมให้มีการใช้ e-ticket หรือระบบตั๋วร่วมของระบบขนส่งสาธารณะที่จะทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น ช่วยลดการสัมผัสเหรียญและธนบัตรในการชำระค่าโดยสารในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ